สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสระเอกออีกแล้วนะคะ อี พี นี้เราก็ยังไม่หลีกหนีไปในเรื่องของตุ๊กตานะคะ ก็วันนี้ก็จะมาพาชมเปิดกรุแล้วกันเปิดกรุตุ๊กตาอื่นๆที่ยังหลงเหลือหรือยังมีอยู่นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแรกนะคะเป็น Baby Mickey นะคะ นี่ นี่น่ารักไหม Baby Mickey นะคะ เนี่ย เพื่อนซื้อมาให้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ เออ เกลก็ชอบอยู่นะ น่ารักตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย วัวจากฟาร์มโชคชัยนะคะ เนี่ย แต่เกลยังไม่เคยไปนะ ฟาร์มโชคชัย แต่ก็ไม่รู้ว่าวัวตัวนี้ได้มายังไงนะ น่าจะมีคนให้มานั่นแหละ เพราะว่าไม่ได้ซื้อเอง อ่ะ นี่ น่ารักเหมือนกันนะ มีกระดิ่งด้วย เออ นี่น่ารักอยู่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ละกัน ตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่แบบ ตุ๊กตาถักนะ เห็นปะ แต่ว่าอันนี้เพื่อนซื้อมาให้นะคะ ก็เห็นแบบมันเฟี้ยวดีนะทุกคนเนี่ย เป็นแบบว่าเก๋ๆแบบเนี้ย เฟี้ยวๆ นี่ เฟี้ยวๆแบบนี้นะ เนี่ย เออ นี่ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ เนี่ย น่ารักมากเหมือนกัน ต่อไปนะคะ เราจะมาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็น มันไม่เชิงเป็นตุ๊กตาหรอก มันเป็นแบบ เหมือนแบบให้ใส่มือแล้วก็เล่นได้แบบเนี้ย ไม่รู้แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เกลชอบมากเลยนะ เนี่ย สวัสดีครับ ผมเป็นนกฮูกครับ ผมอยู่บ้านเจ๊เกลครับ นี่ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ เนี่ย แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เกลชอบนกฮูกไง ก็เลย อันนี้น่าจะซื้อมาเองนะ ซื้อนกฮูกมานะคะ แล้วก็มาเล่น แต่ว่าซื้อมาตอนโตแล้วนะ แต่ก็ยังมาเล่นอะไรแบบนี้อยู่ <laughs> เหมือนยังไม่โตนะคะ ค่ะ ก็ตัวนี้ผ่านไปแล้วเนาะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งคล้ายๆกันเลย เป็นคนแคะ เดี๋ยวใส่มือก่อน เนี่ย เป็นคน เป็นคนแคะแบบนี้นะ เนี่ย ก็ใส่มือแบบนี้ อันนี้ก็ ใส่มือแบบนี้ แล้วก็เล่นกัน ฮัลโหล เจ้าคนแคระ ว่ายังไงเหรอนกฮูก ไม่มีอะไรหรอก เราแค่ทักเฉยๆ อ้าว งั้นไปแล้วนะ อ่ะ ก็วันนี้ <laughs> นี่คนแคระเนี่ย ความทรงจำเกี่ยวกับคนแคระนี่มีเยอะมากเลยนะ เพราะว่า คนแคระเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ มันจะมีเสียง แบบนี้ใช่ปะ แล้วก็มีหมาอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าน้องนุ่นนะคะ เดี๋ยวจะลอง เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพน้องนุ่นให้ดูตรงนี้เนาะ บริเวณด้านนี้แล้วกัน น้องนุ่นเนี่ยจะชอบเจ้าคนแคระนี่มากเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวโปรดของน้องนุ่นเลยนะ น้องนุ่นก็จะแบบเล่นกับคนแคระตัวนี้ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องนุ่นเสียไปแล้วนะ เสียไปหลายปีแล้วแหละ อืม แต่ก็คือน้องนุ่นก็ยังอยู่ในใจเสมอนะคะ เนี่ย มันก็น่ารักมากเลยนะคะ ก็เป็นความทรงจำที่เป็นตุ๊กตาที่ หมาสุดที่รักเราชอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าสองตัวนี้ดีกว่า ก็คือก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรด้วย เนี่ยมันเป็นตัวเนี้ย น่าจะเป็นการ์ตูนหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เคยดู แต่เพื่อนเกียวซื้อมาให้ เนี่ยมันก็จะว่าน่ารักน่ารักแบบนี้นะ แต่ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน เพื่อนซื้อมาให้นะคะ ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงนะทุกคน มีเพื่อนอีกคนนึงก็ซื้อตัวนี้มาให้เว้ย แล้วแบบ คือมันซื้อมาให้โดยที่ไม่ได้นัดกันอะแล้วมันแบบเป็นเหมือน เป็นตัวที่เหมือนกันนะ แต่แค่แบบทำหน้าไม่เหมือนกันเท่านั้นเองอะ เห็นว่าแบบเราก็เลยมีคู่กันแบบนี้เลยอะก็คือมันก็มีแล้วมันก็น่ารักดีนะคะ ถึงไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรก็ฝากคอมเมนต์บอกเกลใต้คลิปได้นะคะ เพราะเกลไม่รู้จริงๆนะคะ แต่แบบ เนี่ยคือมันเขาเรียกว่าอะไรอะคือมันแบบน่ารักอะเห็นปะ พอมันอยู่ด้วยกันมันแบบดูน่ารักไปเลยนะ เออ ตอนนั้นก็แบบน่าจะได้เกลได้มาสมัยมัธยมนะ ก็แบบ วันเกิดละกัน วันเกิด เพื่อนก็ซื้อมาให้ เพื่อนคนนึงก็เดินเอาตัวนี้มาให้ อีกคนนึงก็เดินเอาตัวนี้มาให้ เกลก็แบบเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะ มันคล้ายๆกันเลยนะ นัดกันปะเนี่ย อะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย ไม่รู้นะว่าอีกคนนึงมันจะซื้อแบบนี้คล้ายๆกันให้นะคะ ก็เป็นความแบบบังเอิญที่เป็นความทรงจำที่ดีนะคะ เนี่ย ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เออ พอเอามาตั้งอยู่ในชั้นคู่กันนะ มันก็จะดูแบบ ดูดีอ่ะ เออ ดูดีมากเลยอ่ะ เออ เนี่ย น่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นแรคคูนหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้ก็คือ แฟนเกลเนี่ย เขาชอบแบบ ยิงปืนตามงานวัดอะ ยิงแล้วได้ตุ๊กตาไอตัวกลมๆอะ แล้วพอเราสะสมตัวกลมๆแบบประมาณถึงสิบตัวหรือกี่ตัวนี่แหละ เราก็สามารถเอาตัวกลมๆนั้นอะไปแลกเป็นตุ๊กตาที่ใหญ่กว่าได้ใช่ไหม เออ แฟนเกลก็เลยยิงมาแล้วก็ไปแลกเป็นตัวนี้มาให้เกลนะ เนี่ย เกลก็เก็บไว้ เกลก็น่า เกลก็ว่ามันน่ารักดีนะเนี่ย เออ แต่เป็นตัวที่เกลเลือกเองด้วยแหละ แบบมันก็จะมีแขวนแขวนแขวนอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็ให้เลือกว่าเราอ่ะจะแลกตัวไหน เราก็ชี้ว่าเออเราจะแลกตัวนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยได้ตัวนี้มานะคะ ก็น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย นิ่มๆ อืม ตัวนี้นะ ต่อไปเนี่ย ตัวนี้แล้วกัน จริงๆเนี่ย คลิปที่แล้วเราทำเกี่ยวกับ เอ่อ ตุ๊กตาที่เกี่ยวกับ หมาไปแล้วเนาะ แต่เกลว่าลืมเจ้าตัวนี้มันตกหล่นไปตัวหนึ่งก็เลยเอามาใส่ในคลิปนี้แล้วกัน ก็คือ เป็นหมาน้องหมาที่ชื่อว่าหมูหันนะคะ แล้วก็เป็นทรงแบบตัวกลมๆแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แต่นิ่มมากเลยนะทุกคนเนี่ย ตัวนี้แบบเนี่ยเห็นปะโคตรนิ่มอะแบบว่าชอบมากนะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยเนี่ย ก็แลบลิ้นแด่มาแบบนี้นะ เออ นี่ก็เป็นตัวที่ชอบมากเหมือนกันนะคะ ได้มาเป็นของขวัญวันเกิดตอนอยู่มัธยมนะคะ นี่ มีกระดิ่งด้วยนะ ทำไมรู้สึกได้ยินเสียงกระดิ่ง อ๋อ ที่หางมันมีกระดิ่งทุกคนเนี่ย เออ ที่หางมันมีกระดิ่งก็จะแบบติ๊ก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 อย่างนี้นะคะ ต่อไปเนี่ย นี่เลย จึ๊บ นกฮูกของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือ เพื่อนซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ น่าจะนะ ประมาณนั้นแหละ เนี่ย เป็นเจ้านกฮูกนี่นะ เนี่ย ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นตัวเล็ก แล้วก็มีรุ่นพี่คนนึงซื้อให้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะ ตอนอยู่มัธยมนะคะ เป็นตัวใหญ่เหมือนกันเลยเห็นปะ ไม่ได้นัดกันด้วยนะ เพื่อนซื้อให้ตัวเล็กรุ่นพี่ซื้อให้ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย ตัวใหญ่ แล้วก็มันเป็นแบบเดียวกันเลย เหมือนเป็นแม่กับลูกเลย หรือว่าเป็นพ่อกับลูกก็ได้นะ เนี่ย ก็น่ารักมากเลย ไม่รู้ว่ามันมีชื่อหรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เนี่ย ก็จะอ้วนๆกลมๆแบบน่ารักน่ากอดน่าฟัดเฮ้ย เนี่ย เออ ก็จะน่ารักมากเลยนะ เนี่ย มันเป็นช่วงนั้นที่เกลน่าจะชอบนกฮูกนะ เขาก็เลยแบบซื้อมาให้นะคะ เนี่ย เออ พอไว้ตั้งอยู่บนชั้นแล้วก็ตั้งคู่กันแบบนี้นะ มันก็จะดูแบบ ดูน่ารักอะ่ะ เออ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปหน้าๆเนี่ยบางทีเกลอาจจะแบบว่าถ่ายตอนเกลทำความสะอาดชั้นหรือว่าเรียงไอ้พวกตุ๊กตาพวกนี้เข้าชั้นให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะว่าชั้นของเกลเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน อ่าต่อไปเนี่ยจะเป็นหมวดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ หมวดเอ้ยเห็นแวบๆแล้วนี่หมวดโปเกมอนนั่นเอง มาเราจะมาเริ่มที่ตัวคลาสสิกของเรื่องก่อนเลยละกันก็คือ ปิกาปิกาปิกาจู นี่แต่เป็นว่าแต่เป็นปิกาจูท่านอนนะเนี่ย ท่านอนแบบนี้ ตึ๊ก ตึ๊ก อันนี้ก็ซื้อมาเองก็ชอบเกลก็เลยซื้อเองนะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคน แต่จริงๆอ่ะเวลาเกลเก็บนะเกลไม่ได้แบบเก็บแบบนี้นะเกลก็จะใส่ถุงแล้วก็ค่อยเอาไปไว้บนชั้นอีกที คือใส่ถุงเข้าไปก่อนกันฝุ่นนะคะ เนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็เลยจะไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเลยนะน่ารักมากเลยปิกาจูของเรานะคะ ปิกาปิกาปิกาจู น่ารักอ่ะ อ่ะตัวต่อไปเนี่ย ตัวนี้แล้วกัน นี่ ถึงทืนถึงทืน ใครรู้บ้างว่าชื่ออะไรฮะใครรู้ไหม ตัวนี้นะคะฮิโตะคาเงะนั่นเอง ฮิโตะคาเงะนะคะเป็นโปเกมอนธาตุไฟนะ อันนี้สายฟ้า ใช้สายฟ้าอันนี้ไฟ นี่ฮิโตะคาเงะก็น่ารักเหมือนกันนะ คือว่าชอบมากเลยอ่ะเนี่ยก็จะมีไฟอยู่ที่หางนะเนี่ย เนี่ยให้ดูใกล้ๆเออเนี่ย อันนี้ก็ซื้อมาเองนะ ตัวมันก็จะเล็กๆน่ารักแบบนี้เพราะว่ามันแพง <laughs> ซื้อตัวใหญ่มันก็จะแพงนะเราก็เลยซื้อได้แค่ตัวเล็กๆประมาณนี้ เนี่ย แต่ซื้อมานานแล้วแหละซื้อมาตั้งแต่อยู่มหาลัย เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะน่ารักมากชอบมาก ต่อไปนะคะก็ เอาตัวนี้ละกันนี่ใครรู้บ้างว่าชื่ออะไร น่าจะมีหลายๆคนรู้จักนะ เซนิกาเมะนั่นเองค่ะเป็นธาตุน้ำเนาะ เซนิกาเมะธาตุน้ำเนี่ย ก็จะมีหางมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีกระดองเป็นเต่า อยู่ตรงนี้นะเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะเกลก็ชอบมากเลยเนี่ย น่ารักเกลอันนี้เกลก็ซื้อเองนะซื้อมาพร้อมกันนี่แหละ จัดมาหลายๆตัวเลยซื้อทีเดียวเนี่ย เออเนี่ยน่ารักเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อะไร ดาเนดาเน ดาเนดาเนนะคะฟูชิกิดาเนนั่นเอง ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่เกวชอบมาก ชอบที่สุดในโปเกมอนแหละ ที่ชอบมานะคะ ก็คือไม่รู้สิ เป็นธาตุพืชแล้วเกวคงชอบธรรมชาติมั้งหรือเปล่าเฮ้ยแต่ตัวอื่นธาตุพืชก็มีเยอะแยะนะแต่คือเกวชอบฟูชิกิดาเนะมากเลยนะคะไม่รู้ทำไมเหมือนกันรู้สึกแบบ ถูกชะตา ถูกชะตาเออรู้สึกเห็นแล้วแบบว่าชอบเลยอะเห็นแล้วรู้สึกว่า ตัวนี้น่ารักมากเลยนะแต่ตัวอื่นก็น่ารักเหมือนกันนะแต่คือแค่ตัวนี้รู้สึกพิเศษกว่าตัวอื่นเฉยๆนะคะ เนี่ย เนี่ยน่ารักมากเลยเห็นไหม เนี่ย แล้วมันก็แบบชอบแบบมีแส้ออกมาแบบนี้ ชื่ออย่างนี้นะเนี่ย น่ารักมาก ต่อไป ตัวสุดท้ายของเรานะคะก็คือคาบิกอนนั่นเองนี่ คาบิกอนนี่ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะขี้เซาเหมือนกันนะ เออขี้เซามากๆเลยนอนตลอดเวลาเลยอะ เนี่ยแต่ก็น่ารักมากตัวมันจะแบบใหญ่ๆเลยนะเออ นี่ก็คือย่อส่วนมันมาจริงๆตัวมันใหญ่มากใหญ่กว่าไอ้เจ้าพวกตัวที่ผ่านมา เนี่ย ก็จะน่ารักมากเลยเนี่ยเป็นตัวอ้วนๆกลมๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ชอบเหมือนกันเนาะ เนี่ยเจ้าคาบิกอนนี่นะเนี่ย จืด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 น่ารักเหมือนกันนี่ก็ซื้อมาพร้อมกันนะคะก็จริงๆน่ะในความทรงจำวัยเด็กนะ เวลาเราเล่นโปเกมอนที่เป็นแบบ เป็นอะไรอะ ที่ที่เราต้องเหมือนแบบ โยนโปเกบอลเพื่อจับโปเกมอนแล้วก็ตอนที่เริ่มเกมแรกๆที่เขาจะมีเอ่อโปเกมอนมาให้เราเลือก สามตัวเนาะก็จะมี จำได้เลยก็จะมีนี่เลยฮิโตะคาเงะ เซนิกามิแล้วก็ฟูชิกิดาเนะนะที่แบบเลือกเลือกเล่นเป็นตัวละครเราตอนเราเล่นเกมอ่ะ ก็จะมีให้เลือกอยู่สามตัว อันนี้ภาคแรกๆเลยมั้งแบบรุ่นเกมรุ่นแรกๆเลยนะถ้าเกียวจำไม่ผิด เพราะเมื่อก่อนเกียวเล่นบ่อยมากเนี่ย เขาก็จะมีโปเกบอลมาให้เลือกสามตัวนี้นะคะว่าเราอ่ะจะเลือกเล่นธาตุไหนเลือกเล่นตัวไหนเนาะเกียวก็จะเลือกฟูชิกิดาเนะตลอดเลยเวลาเล่นอ่ะเกียวไม่เคยเลือกสองตัวนี้เลยนะ ก็อาจจะเคยเลือกแต่ว่าเล่นอยู่แป๊บเดียวก็แบบ เหมือน restart ใหม่แล้วก็มาเลือกอันนี้ใหม่เพื่อเล่นใหม่เนาะเนี่ย นี่นะคะก็จะเป็นสามตัวนี้ที่ให้เลือกตอนแรกนะตอนนี้ก็ยังมีเกมนี้อยู่นะอยู่ในคอมนะคะแต่เมื่อก่อนมันคงไม่ได้อยู่ในคอมนะมันน่าจะอยู่ใน ตลับหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นแหละเออ นี่นะคะเนี่ย น่ารักมากเลยนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมาเปิดกรุเกี่ยวกับตุ๊กตาเพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ เนี่ยก็จะปิดปิดท้ายคลิปด้วยฟูชิกิดานิแล้วกันนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสาเลกวอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เกลลงนะคะก็วันนี้เกลขอลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย